7. กันมหาพล มี80พระคาถาสำหรับผู้ที่เกิดปีมะเมีย พรรณนาถึงป่าใหญ่ที่ชูชกเดินมาถึง อาสมพระอัจจุตฤาษีแล้วหลอกพระฤาษีว่า ตนเป็นคนคุ้นเคยกับพระเวสสันดรมาก่อน พระอัจจุตฤาษีมิสงสัย จึงให้ชูชกพักแรมด้วยหนึ่งคืน รุ่งเช้าก็ชี้ทางไปป่าหิมพานต์ ไปสู่อาสมสถานพระเวสสันดร ในป่านี้มีราชสีห์สี่จำพวกอาศัยอยู่ได้แก่ 1. ตินราชสีห์ 2. กาลสิงห์ 3. ปันทุสุรปรดิน 4. ไกสรสิงหราช เป็นที่หวั่นหวาดของคนทั่วไป อานิสงส์จะมีลาภยศสุขสรรเสริญที่เหนือกว่าใครๆ ผู้ใดบูชากันมหาพล จะได้เสวยสมบัติในดาวดึงส์เทวโลกนั้น แล้วจะได้ลงมาเกิดเป็นกษัตริย์มหาศาล มีทรัพย์สลิงคารบริวารมาก มีอุทยานและสระโบกขรณีเป็นที่ประพาสเป็นผู้บริบูรณ์ด้วยศักดานุภาพเฟื่องฟุ้ง ไปทั่วชมพูทวีป อีกทั้งจักได้เสวยอาหารทิพย์เป็นนิจนิรันดร์ ข้อคิดประจำกัน ฉลาดแต่ขาดเฉลียว มีปัญญาแต่ขาดสติ ก็เสียทีพลาดท่าได้
บัดเนมอนุสนสืบเรื่องชาดกเทศนิทานไข มหาผลชมไพ ดาดลาราดุงกวาง หลังจากล้วนพันใดทบพำไปตามสองมองเมืองเขาเราเย็นแดนดันดุงเดียว ลัดเลงเที่ยวนั้นถึงเขตพระฤาษีพระมุนี ทรงศีลเสืออาจนตาทาน ราชการสิมาเยี่ยมส่วนเลียโยนั้นคอยตำคำพ่อดีมืดมัวสิเศร้าหอนผ่อนกาย ลวงเข้าไปหอดใต้ไหวท่านพระฤาษีอันชุลิโยโยอภิวันธนาน้อมจอมมุนีก็เลยเบาจับสำเนาทีดาเจ้าสิมาบวบดีนั้นถึงผิดเรื่องยัง พระเวทมาอยู่ยังนั้นกลางป่าแพนาทบพำรู้ ยนี่เมืองมาเพราะทำทานสู่ประการเมื่อสิ้น มาถือศีลอยู่ในดาวดอมมาเจในลูกอ่อนยังผ้าพรหนุ่งข้าเชียงทอนั้นแนวสิให้กระบอกพิม ยังนำมาว่าที่สิปีปุ่นนั้นบุญขอสั่งบ่มีเมืองพอบ่อยากอายเด่นฟาม หรือจะมาขอลาสองกุมารลูกทานเจ้ากะสร้างหน้าด้านที่กวนทานอยู่บ่ว่าเหตุพรามได้ยินเพื่อนายตกประมาณนั้นเสียสี ซ้ำถูกตีไปข้างอวัสจันอุปาทิโทโลเสนีสังโหดีสอดส่องจังแม่นให้ถูกต้องนั้นถึงมองบอนประสงค์ สร้างจากสอดส่งหาสิ่งนั้นมันแก้วบอกแม่นแนวละเด้อกูสิคู่คืนยืนเสือเอาละเด้อเข้านี้ปัญญามีใส่อีกเทื่อนี้จากเสือมาพ่อแค่สิดีแย่กะสั่งมัน มาจนตอกว่านั้นบ่ได้วันเสียวจริงคิดแล้วลิงเห็นทางวางเสียคนแก่เลี้ยวจึงแลดูหาอาจุนตาแจ้งตอบยืดตัวตรงสวัสดเบาพระคุณเจ้าอย่าเก้าจำฟังความผมสักวันหน้าอย่าเป่าว่าจะใครโอ้ยท่านทงสินขี้ไผ่สิก้าวจะละวังบางผมเดินทางเข้านี้บัญชามีได้เข้าป่าเสมาถือพระเวทเจ้านั้นขึ้นเข้าสู่ปลา นะ บ่แม่นผมนี่อ้างผู้หันป่ากับคนเดียวนี่แล้วอาสาเที่ยวทางอกจึงฟังลงมาถึงที่เช้าสิพี่ทั้งไทยมีหลายแต่หากหลายหลายกะหลายตั้งแต่ไม่รำสิเซ็งกะบ่เบียน ได้บักเขาผู้นี้กะกาเที่ยวเดินเดียวเหลียวบางคนนี่มันแขกเยอะสนาวเพียงเราเปลี่ยนประสงค์องเจ้าจับสำนองให้มันมวนเขียนว่าพระผมจึงไหวสิคอยยังนั่งน้ำ เลือสีนังหางำเพราะถือศอกตะพามกาบในตำนานกะยอมรับบอกว่าเทวดาช่วยจึงเออไว้พรำยังมีหยังกะยอมอบเมียงกะยอมอบผลพลามากไม่กะยอให้สู้กิน ราศีการพันจินฟ้าสว่างเวหาพระจิไกจึงขอลาห่างพระฤาษีทอง องค์มูนี้กะจาเว้าพันลานาบุญบอกตะวันออกเดสีข้างนี้ไงท่านไป เขาลูกนั้นซื้อไว้คันธมาดดวงหอมไกลจากภูเขาเมียนมาที่กว้าง ภูเขาหลวงอยู่ทางหน้าภายหน้ารักกว้างใหญ่เดียระดาษมูไม่ไปนาสิวยิน เว้นจากแล้วที่เป็นแถวเฮาเอียงคือนางเห็นปุ่นเปียงดาดนาเนียวไม่สาบอยู่ในกะลายล้นสารวนมากมูมองนั้นคุ้มมองนั้นอยู่หอมหวยสากกว้างกว้างสวรรค์ ที่วางนั้นเป็นมองอยู่พระสันนนาวันสอนทิวทัศน์ทุกสถานเที่ยวที่พระยินดีได้ฟังแล้วก็เลยจะตั้งท่ากลมกับอาเพียนภายที่ใส่อย่างอื่น ลงจากเงินถึงไหวขาวสวยขลาดเหมือนบืนสลนเสลกลมสมโสกุ้งกุย จนว่าพามนิองโอยโอยโอดเจ็บแอวเปลี่ยนมาลงสมเสียวกะซานหลอกทุ่งเปียงเก็บเอาเองอย่าหวานผู้พันมั่งปาเดดแยกเมืองอาทิตย์กาตะวันขึ้นออกว่าสวยเกือบสิมุดมอดมวยโอสวยใหญ่ดอกจริงจริงขอบผู้เงี้ยงแล้วนอกูรอกเท้าก็เสียงกุมจังเม็นตันอาอมผมใจดอกหัวมืดเปรียบเสมือนหมอกหัวดอกหัวมงบ่ซองวินเท่าสิตายก็บ่เว้นหูเด่นเห็นประจักษ์ตั้งทอโนเม็นของมักเม็นสิตายก็ยอมแล้วเมื่อสู่แนวเก็บเนียนแนวหมุนเวียนเคลื่อนที่จอไรเยินเดินเข้ารอกป่าพุ่ง ถึงเขตดงนั้นดงป่านั้นไพนามีนานากูกอกอกันเป็นสันเมเขาวันพันเกี่ยว พันเกี่ยวโอ้ยเกี่ยวย่อย่อยจอนเป็นมาลิงติงตอนโยมยอทั่วแดนดอกดูดวเดราดาดูสวยกระแสงส้มสาวพองจวงฉันคู่เข่งคมไข่คิงไข่ต้นมะคาคมมะขามแล้วคุ้มขับคาคมไม่มุขแดงต้นสังนาวแนวหมูสมุนไพรเพียงกล้วยพาฝากเปื่อยเป็นปุ่มอมคุ้มหอยโตเทงกินตังกะอุ่นต้นเต้นข้างเนียมย้อนแขน นะ แล้วแต่นต่อเพึงแมงมูผู้มาลินบินบอยบนว่าบุญเย็นตองตอมตามใต้ต้นตัวตาตีแตนต่อยตองตีนไตต่อยต่อตุกขมาเต้นพันลมคุบดอกข้างแตนมือขวาตบต้อยตาเตียนตองกระแตนตามตองตาพามต่อต้อยขันตาผูดเป่าติงต่อท่อมาตุมมือนงมตาตุมเตต่อมือนงอมาคำเบิ่งตาเตียนตองพามาหน้าลงอ่องหามึงเอ้ยโคตรช่วยเดินตอดฟังเอินกูบ่ห้องมึงมาตองตอดต่อยตาม นะ ตอนนี้สาโลกเมาบ่อยากเล่าไปหลายเสียเวลาคุณยายผู้อยากฟังกันมาพอเมียโอ้ยขั้นสิจาหมดเกี้ยงอันเพียงไฟไหม้ป่าพลานาบ่ทวนกาลายล้วนมากนี้เพิ่นจึงได้กล่าวที่เอิ้นว่ามหาพูนแปลว่าแนวไพศาลบอนมหันพันทรงสัตว์ในดงแดนนี้หมูชนี หมูหมีชนีป่าทั้งวัวควายสร้างมามาเม่นดอกมังเมยมากหมูเก่งกวางป่าเสือเสียงเสนิงนกใหญ่ผ่านพญาสร้างบ่จักเกินมาอยู่ตามทางพ่อผ่านมีจากการลากลจนเอินดอกนับบ่ไหวจนพูดอื่นนับบ่ไหวชู้ชกเข้าป่าไม้มงใส่พระสนอนถึงยามนอนกับปินแขวนอู้เทิงไปไม่จังมาหลายวันได้จะเดินไพ่ทวนทีหลายลาตีพันพลกระเทิงมองฟองไม้เมื่อนั้นพามลวงง่ายหอดเดินเนื้อสวรรค์ออกเมียวอัศจรรย์งามงดดังพระอินทร์ฤาษีตานดังพระฤาษีตานภูมิสถานแถวนี้เกี่ยวกะจีดอกไม้ป่าเสียนานะลาแก้มดังอินแต้มแจ้งปาม เหลียวเบื้องข้างนานาเป็นสาดอกบัวหลวงเบิดทั้งกวางคือคำที่พระฤาษีเบาโชคของเอาจริงแจงบ่เสียแห้งมวนป่าเข็นสนาบละเวทแล้วตาพามเท่าอิ่มใจเมื่อนี่เขาบ่ได้ตาเว้นใบผิดยามเลิกบ่งามรอวันหลังจังสิไปตอนเช้าอีพอ ตอนมาที่นางเจ้าสิกลับมาจากป่าบ่เป็นท่าแท้แท้พระนางเจ้าสิบ่ยอมลูกกับแม่อยู่ความเพียงหักเสมอตาไผสิมาพ้อยพัดส่วนสิขัดขวางไว้ล้อนางไปในลาวถึงเข้ามาเลยเมื่ออื่นเศร้าจังควันเข้ารุงขอคงสิได้อ่อนน้อยสมดังกะใจหมายนอนพักไก่บนดอยเพื่อสิค่อยมันแกงจึงจัดแจงนอนเล่นใจเย็นเย็นขามือไม่กลอยเปอร์เซ็นต์จะต้องได้โดยแท้แน่นอน โจบทบาทสิพักฮอนก่อนไว้โยติกามี80ราคาขาสิไว้ผงโลกเรื่องมาพ้นสุดเสียงจบสำเนียงบ้านหอดดานอาวสานสิพักไป สิลองแหลม นะ ก่อนและโย นอน